สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou เจออีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็เอ่อ นะครับผมมาทำคลิปเกี่ยวกับ patch Yulgang นะครับ patch วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฝนตกนิดนึงอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะไม่เป็นไรมันไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็เราก็ทำการโพสต์นะครับ ก็ในในเพจนะครับในเพจของผมนะครับผมใครไม่ติดตามก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมก็ผมโพสต์ว่าปั๊มเวลเสร็จนะสิ่งที่คิดน่าจะเอาโปรตีบวกมาอีกนะครับ เหตุผลเวลไปแล้วไม่มีของใส่นะครับ ต้องทำของนะครับผมนะครับผมหลักการพอเข้าใจนะครับมีความเป็นไปได้รอดูการอัปเดตแต่ ผมเนี่ยต้องการ buff ตายไม่ตกเปอร์เพื่อจะทำ quest หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับผม อ่ะอันนี้เป็นการเดาเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะครับแต่ patch มาแล้วครับ patch มาแล้วเมื่อตอนเย็น นะครับ โอ้โห อันตรายครับเดี๋ยวเราต้องรีบอัดคลิปนะครับผม ก็ patch มานะครับผม กิจกรรมตีบวกเสริมแกร่งนะครับผมวันที่สิบจนถึงสิบเจ็ดมาจริงๆ เออมาจริงๆเห็นไหมทุกคน คือบอกเลยแบบ นะ มันมาจริงๆด้วยอ่ะ อ้าวยังไม่มีอัปเดตเหรอ อันนี้คือจำหน่ายไอเทมคือ พวกไอเทมเสริมพลังอันนี้เราหาได้ใน ใน Google เนาะ เราสามารถหาโปรแบบอันนี้ได้ เราดูของเดือนอื่นได้ไม่เป็นไร นะครับสิ่งที่เอามาขายก็ประมาณนี้ นะครับ พวก ยัน ต่างๆนะครับผมยันข้าม ยันยี่สิบ นะครับผม อะไรพวกนี้นะครับผมพวกหินนะที่เอามาจำหน่าย ก็บลาบลาบลาตามตามนี้นะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะ สำหรับอัตราเพิ่มความสำเร็จนะครับมีความสำเร็จในการหลอม เอ่อเสริมแกร่ง หลอมธาตุการสร้างการข้ามห้าเปอร์ นะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ต่อมา Adventure Pack ท่องยุทธอันนี้คือเหมือนของเก่านะมันยังไม่หมดตั้งแต่สามมีนาถึงสามสิบเอ็ดมีนา นะครับ สายเติมเพื่อเอาคัมภีร์โบราณนะครับสำหรับการลงวอ นะครับ หรือแม้กระทั่งการสุ่มคลุมอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่ อันนี้คือเหมือนเดิม นะครับ ต่อมาก็ภารกิจในเรื่องของภารกิจก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมวันที่สามจนถึงสามสิบเอ็ด นะครับ ภารกิจสำหรับการ เก็บเลเวลนะครับใช้คำว่าเก็บสามสิบตัว ได้ เอ็ก พี ตามเลเวลของตัวละครนั้นๆซึ่งผมก็แปะรายละเอียดคลิปก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับในเรื่องของเลเวลว่าเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนในเรื่องของ buff สี่ชั่วโมงอยากได้ยี่สิบสี่อ่ะแต่ได้แค่สี่ไม่เป็นไร นะครับดีกว่าไม่ได้ แล้วก็ประมุขอันเนี้ยฮิตทำกันเยอะนะครับผมได้ค่าความดีห้าสิบจนถึง หนึ่งแสน นะครับ ก็ส่วนมากก็ได้ประมาณสัก หลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับน้อยๆหน่อยก็ประมาณหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับประมาณนั้น ส่วนยาระเบิดสำหรับสายวอลนะครับอันละ หนึ่งแสนสลึงนะครับโจมตีวิสิบห้าเปอร์ นะครับหนึ่งครั้งหนึ่ง skill เปลือง print screen นะครับสำหรับ print screen เราก็รับค่าพิชิตสองร้อยนะครับค่าประสบการณ์ห้าสิบป้องกัน monster ขนาดใหญ่และก็โจมตี monster ขนาดใหญ่บวกห้าสิบนะครับฝนตกแล้วฝนดังกว่าเราไม่ได้นะครับเราต้องแหกปากแข่งกับมัน นะครับ เอ่อ ต่อมา อะไรเนี่ยยิ่งกำจัดยิ่งมีสิทธิ์มาก อันนี้ภารกิจที่ซอนอูนะครับมีทั้งแบบเสียตังค์และแบบฟรี นะครับ กำจัด monster หนึ่งร้อยชิ้นนะครับหาหาสัญลักษณ์ในการล่านะครับหนึ่งร้อยชิ้นนะครับเพื่อรับ เอ่อ ไอเทมนะครับผมเพื่อมาสุ่มแบบฟรีสุ่มได้เท่านี้ นะเสียเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับเสียเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม ตั้งสุ่มได้ขนาดนี้ นะครับผมแต่อย่าหวังอะไรเยอะระวัง คุณจะได้แมวกวัก กำจัดวิญญาณนะครับผม ต่อมา ประสิทธิภาพในการเสริมความดีเพิ่มเป็นสองเท่านะครับผม ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น ทั้งแบบเสริมความดีพิเศษและพิเศษอีเวนต์นะฮะ ต่อมาอะไร ต่อ ชุดคลุมนะฮะชุดคลุมประจำเดือนนะครับผมก็เป็นคลุม ชายคลุมหญิงประมาณนี้ ต่อมามีแก้ไขเฮ้ยเดี๋ยว เล่นเว้นก่อน มีแก้ไขอะไรบ้าง นะครับแก้ไขเอฟเฟกต์วิชาแมยูจินให้แสดงผลถูกต้องยิ่งขึ้น ปรับแอนิเมชันวิชา สอนเพลิงมืดมิด ระดับหนึ่งร้อยห้าสิบแมยูจิน ให้เร็วยิ่งขึ้นอ่ะเอาเข้าไป แก้ไข อะไรแก้ไขปัญหาบั๊กน้ำหนักในบางครั้ง เมื่อใช้ไอเทม ที่สามารถเพิ่มน้ำหนักสัมภาระ เช่นกำลังโล้นอ่า ต่อมาแก้ไขปัญหาเอฟเฟกต์และการแสดงผลระดับความดี อ่าไม่ใช่ การแสดงผลของชุดความดี หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี ให้มีเอฟเฟกต์สีแสงถูกต้อง เออ กำลังดูอยู่ อ๋อ ดอร่าของชุดคลุม ต่อมาเมื่อซื้อแผนที่ทะเลแดนใต้ แผนที่ถ้ำทะเลใต้สามารถขยายและเดินผ่าน map minimap ได้ โอเค เดินด้วย map ได้ อันนี้ดีครับ ดีเยี่ยม อะไรนะ เพิ่มปุ่ม max สามารถเพิ่มแปดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มปุ่ม max ที่สามารถเพิ่มแต้มปานได้เต็มที่ในทันที กดคลิกเดียวเต็ม <laughs> กดคลิกเดียวเต็ม ใช่ไหม ต่อมา เพิ่ม monster ในแผนที่ที่ราบเพลิง เอ้ย ดูหน่อย จุดนี้เหรอ มันคือ monster ระดับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงนี้ ตรงแยกนี้ มันน่าจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสัก จวนภูเขา จวนภูเขาตรงนั้นก็น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เออตรงนี้ก็น่าจะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอ้ย เอาแล้วเว้ย ตรงนี้ โอ้ย ตรงนั้นก็ด้วย กองกองไม้ กองไม้ ว้าว ทำไมมันไม่เพิ่มก่อนหน้านี้ล่ะครับ หึ โอ้โห เดี๋ยว กูไม่เห็น monster ตอนแรกนะเว้ย พอกูเห็นตอนนี้กูตบมือเลย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ เกม โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย สายฟาร์มถูกใจสิ่งนี้ฮะ เออ ยังดีที่เพิ่มให้ครับ อืม ได้ได้ ได้อยู่ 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 จัดไปเลย จัดไป แบบนี้มันแน่ครับ มันหยดย้อย สะใจแน่นอน นะครับ เสียดายแบบ มันแสดงผลไม่หมดนะ แต่แบบ เออ เห็นแค่แมปไม่เท่าไหร่ พอเห็นตัว monster โอ้โห เยอะจริง ของจริงฮะ ขอบคุณครับ ตรงนี้แบบ สุด สุดว่ะ แม่งแย่งที่ตรงนี้กันแบบสุดยอดอีกอะ เออ เอาจริงๆ ดูเดือดแน่ ดูเดือดแน่รอบนี้ ดูเดือดแน่ บอกเลย ต่อมาเดี๋ยวเราไปหัวข้อถัดไปกัน หัวข้อถัดไปปรับปรุงเวลาเกิด field ward รายละเอียด โอเค field ward คือบอส map ใช่ไหม โอเค จะเปลี่ยนคลาส จะเปลี่ยนคลาสเซียนพอดีเลย นะครับ บอส ตำแหน่งบอสผีภูเขานะครับ มีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นนะครับผม บอสประจำ map นะ โดยเอ่อ บอสประจำ map โดยจะเกิดทันทีหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์ เมื่อสังหารภายใน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ชั่วโมง หนึ่งวันกว่า บวกลบเวลาใช่ไหม เอ่อ ปรับใหม่มีบอสอะไรบ้างนะครับผมมีบอส บอสผีภูเขานะครับ บอสโจรภูเขานะครับ บอสสามมารล่ะ บอสสามมารก็เกิดพร้อมกันใช่ไหม สามมารโจรเขียว นะฮะ โจรไฟ ของต้นเหลว อสรพิษ ชินมู เอ่อ ภูเขาจันทรา ร้อยยุทธ เดี๋ยวนะ บอสอื่นนะครับ บอสอื่นรู้สึกว่าจะตายและเกิดบวกลบเวลาเหมือนกันหมดนะครับ ง่ายสะดวกแก่การที่ทำ quest เซียนสาม นะครับ ไม่มีการวันเว้นวันสำหรับบอสสูงไประดับ นู้นแล้ว วันเว้นวันบวกลบเวลา แต่จะกลายเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ชั่วโมงแทน โอเค แสดงว่าเกิดทุกวัน เกิดทุกวัน ครับ อันนี้คือเป็น เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดีสำหรับบอส บอสเมืองธรรมดาที่ไปเปลี่ยนคลาสเทียนสามเนาะ แต่สำหรับยอนบี้นะครับ บอสจะหายไปใน ยี่สิบสาม ชั่วโมง บอสเกิดทุกวันตอน สองทุ่ม หากไม่มีใครโค่นล้มบอสได้จะหายไปภายใน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ตำแหน่งบอสเกิด สองจุด โอเค อัปเกรดรอบนี้มันถือว่าเป็นการอัปเดตที่มันมีอะไร มีการแก้ไข มีการปรับปรุง อันนี้ผมให้คะแนนเต็ม นะครับ สำหรับ patch นี้ ไม่ติ อ่ะ ไม่ติ ถือว่าไม่ติ เพราะว่าการที่แบบเกมมันมีการแก้ไขหรือว่าพัฒ- พัฒนาไปด้านหน้าเนี่ย มันแบบ มันดีไง มันดี เราก็ไม่มีข้อติ แต่ถ้าแบบมาอะไรที่แบบเดิมๆขายของไอ้นู่นไอ้นี่แล้วแบบ อีกแล้วเหรอ อะไรประมาณนั้น โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในเพจด้วยนะ ไปละ